เอตอนนี้คืออัปเดตคือว่าตัดแล้วสเต็ปต่อไปก็คือไปดูที่น้ําเหลืองทั้งหมด10จุดซึ่งไม่มีแล้วแต่ว่าสําหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทําอีกอย่างก็คือทำเพทสแกนเพทสแกนเพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าเช็คทุกๆ6เดือนไปอีก5ปีถ้า5ปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหายมันก็มีอยู่3าํานะครับื็อ,อย่าไปเสียเวลาชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือ ทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกครับมันมัน,ม,น,ม,นมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่า,าอ๋อได้ครับนนได้ไเอ็อตอนนี้คืออัปเดตคือว่าตัดแล้วนะครับผมคือคือสเต็ปต่อไปก็คือไปดูที่น้ําเหลืองทั้งหมด10จุด<ม>ซึ่งไม่มีแล้วอ่าแต่ว่าสําหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทําอีกอย่างก็คือทำเพสแก แคทสแกนเพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอทําไม่มีไปเลย,เอ,อ,ยอันนี้ก,ก็ต้องถามว่าใช้คําว่าหายขาดได้ไหมคือโดยมะเร็งมันไม่มีคําว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทําอย่างเงี้ยไปอีก5ปีเราจะต้องเช็คทุกๆ6เดือนไปอีก5ปีถ้า5ปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหายอนนี้ชื่อใจมาปลอคุณแล้วใช่ไหมคบกรอ,มอไม่เจอโอ้โหต้องบอกว่าม,มัน,มน เราได้กลับมามีชีวิตใหม่หมกันแล้วนะผมประมาณสัก2เดือนนี่เรากพ็พังพังพิงนาศแบบงานการก็ทําไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันว่าเล่นเลยอเอ๋อนี่แย่กว่าผมเองฮะแต่ว่าแต่ก็ก็คิดแค่ว่าโชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่โชคดีที่ยังยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกําลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสําหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมด ลูกนะลูกนะแล้วก็จริงๆก็คือก็ต้องบอกว่าคือได้รับกําลังใจจากผู้คนเยอะมากจริงๆคนเนี่ยส่งกําลังใจมาเยอะมากส่งแมสเซจเรามีสมุนไพรน่ยนะเป็นร้อยชนิดแล้วนะที่ที่ส่งมาให้นะ <S <S บอกวิธีไปหาคุณหมอคุณหมอทางเลือกเนี่ยเป็นร้อยร้อยท่านคือส่งมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกคนก็ตกใจหมดจริงๆผมเข้าใจจริงๆแล้วแล้วคือแต่ตอนนั้นเราไม่มีเวลาที่จะเราต้องเดินหน้าใน ในสิ่งที่เราเลือกจริงๆว่าเฮ้ยเราจะรักษาแนวทางนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมันก็สําเร็จเท่าท่าที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือมันก็สําเร็จไประดับหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากนี้เราก็ดูเนี่ยเดี๋ยวธันวาเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทําอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบห้าปีปกติครับปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดอะสาเหตุที่เราทําคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่า ผมบอกเอ๋เอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมากกับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ําเหลืองเฮ้ยมันโอ้โ oh, หบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้เอ๋ A, ทำเรื่องนี้บอกคนอื่นกันไหมเอ๋ A, เขาก็บอกว่าเออเขาอยากบอกคนอื่นให้ให้ให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็ไปนี้ได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก P m ก็ได้เพราะนั้นบางหลายคนแล้วตอนนี้หลังจากคลิปนั้นก็มีคน คนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเป๊ะเลยแล้วเจอว่าตัวเองเป็นสเตปเป็นสเตจหนึ่งเหมือนกันผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้สองลาย<ม>จากสิทธิ์ใช่จากสิ่งที่เราเปิดพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอกระซิบมาบอกอะไรอย่างนี้ครับในการนี้ที่เราเฉชิมกันนะคาเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างครับตัวที่บอกคนี่เอ๋เลย มันก็มีอยู่สามคำนะครับก็อ,อย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มัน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 ไม่ได้ช่วยให้เราเรารู้สึกดีขึ้นอนะ่ะหมายความว่าเราเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทําสิ่งนั้นไปแต่ผมกับเอเนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายความว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะกันแล้ว<ฮ>เราเลิกทะเลาะกันเราเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้วพรุ่งนี้ต้องผ่าตัดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยต้องเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ผ่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคน้ีสองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้าฟ้าหรอกครับมันมันมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะ,ะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่า